การคัดลอกวัตถุแบบพลิกกลับในลักษณะกระจกเงา เราใช้คำสั่ง modify mirror หรือคลิกบนปุ่มไอคอน mirror หรือพิมพ์คำสั่งย่อ mi แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ select object ให้คลิกเพื่อเลือกวัตถุที่ต้องการคัดลอกแบบพลิกกลับในลักษณะกระจกเงา ในที่นี้เราจะเลือกวัตถุแบบ Windows โดยเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกที่มุมซ้ายด้านบน แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ล้อมรอบวัตถุที่เราต้องการคัดลอก วัตถุที่อยู่นอกกรอบหรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยื่นออกไปนอกกรอบจะไม่ถูกเลือก และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ select object เราไม่มีวัตถุที่ต้องการเลือกเพิ่มเติมในบรรทัดนี้ ดังนั้นให้คลิกขวาหรือกดปุ่ม Enter เพื่อออกจากโหมดการเลือกวัตถุ เมื่อปรากฏข้อความ specify first point of mirror line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดปลายของเส้นประ center ที่กำหนดมาให้ แล้วคลิกซ้าย แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ลงในแนวดิ่ง เมื่อปรากฏข้อความ specify second point of mirror line โปรแกรมถามจุดที่ สอง ของแกนพลิกกลับในลักษณะกระจกเงา ให้เลื่อนเคอร์เซอร์ไป snap เข้าที่จุดกึ่งกลางของด้านล่าง หรือจุดปลายเส้นด้านล่าง หรือเลื่อนเคอร์เซอร์ลงด้านล่างในแนวดิ่ง ให้เลยจุดที่เราจะสามารถ snap ได้ เมื่อปรากฏ extension ให้แน่ใจว่าเวกเตอร์แสดงค่ามุม สองร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วคลิกซ้ายในขณะที่ไม่ปรากฏ marker ในที่นี้เราจะใช้ Object Snap Snap เข้าที่ Midpoint และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Erase Source Object โปรแกรมถามว่าเราต้องการลบวัตถุต้นฉบับหรือไม่ ให้กดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับค่า No เพื่อไม่ลบวัตถุต้นฉบับ เราก็สามารถที่จะคัดลอกวัตถุในลักษณะกระจกเงา โดยใช้คำสั่ง Mirror ได้ นั่นก็เป็นวิธีการคัดลอกวัตถุด้วยคำสั่ง Mirror